ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาครับ เป็นโสตศอนาสิกแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด ในช่วงนี้เกิดมีวิกฤตในเรื่องของหมอกควันขึ้นในอำเภอแม่สอดและแนวซีกตะวันตกของประเทศไทย อำเภอแม่สอดเป็นอำเภอที่มีภาวะเรื่อง PM 2.5 เป็นมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว PM 2.5 นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการเผาป่า การเผาไร่ และก็การเผานานะครับ อันเป็นหลักนะครับ และบางส่วนนั้นเกิดจากการสันดาปของเครื่องยนต์ที่ไม่ได้คุณภาพที่ไม่ได้มีการเผาดาบ การสันดาปอย่างสมบูรณ์แบบ PM 2.5 พอเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะเกิดปัญหาคือ มันจะเข้ามาสู่บริเวณจมูกนะครับ แล้วเข้ามาสู่ลำคอ เข้ามาสู่หลอดลม และเข้าสู่ปอด ก็ทำให้เกิดมีปัญหาไล่ตามกันมาตามระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่บริเวณจมูกก็ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้จมูกกำเริบขึ้นมา เมื่อเข้าสู่ลำคอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บคอเรื้อรังนะครับ เมื่อเข้าสู่บริเวณของหลอดลมก็ทำให้เกิดหลอดลมอักเสบ เมื่อเข้าสู่ปอดก็ทำให้เกิดอาการหืดหอบ และเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดก็จะกระจายไปยังระบบอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสมองนะครับ การป้องกันตัวเองจากภัยของ PM 2.5 นะครับ สิ่งสำคัญมากก็คือแมสนะครับ แมสที่ป้องกันได้ทั้ง PM 2.5 และโรคติดต่อต่างๆ อันที่สองนั้นเมื่อเราจะไปออกกำลังกาย ขอให้เราตรวจดูสภาพอากาศสักนิดหนึ่งนะครับว่ามี PM 2.5 สูงไหม ถ้ามีนิดหน่อยที่ไม่ทำให้เราเกิดความยากลำบากในการออกกำลังกายก็สามารถออกได้ครับ แต่ถ้าดูแล้วมีปริมาณค่อนข้างสูง ควรจะออกกำลังกายในห้องแอร์นะครับ และก็ควรจะดูแลรถนะครับ ซึ่งเราใช้ประจำวันอยู่ครับ ให้มีการสันดาปที่สมบูรณ์เพื่อจะลดการเกิด PM 2.5 ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอความร่วมมือพวกเราชาวอำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียง ช่วยกันลดการเกิด PM 2.5 นะครับ เพื่อให้พวกเราชาวอำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ และเราจะมีสุขภาพที่ดี เราจะสามารถอยู่กับครอบครัวของเราได้อย่างยาวนานครับ ขอบคุณมากครับ